ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้มาดูหลักร้อย เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะ มาดูหลักร้อยเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ที่ให้ที่ ผ่านมาผมให้หลักร้อยเพื่อนๆไปสองสูตร ก็ได้เท่าไหร่เพื่อนๆผมจำได้มัน ได้หกตัวแล้วเปล่าเพื่อน อ่ะคลิปนี้ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนนะ หลักร้อยสูตรนี้ทำเฉพาะปีใหม่มานะเพื่อนนะทำเฉพาะปีใหม่มาก็สิบกว่าสูตรแล้วก็สิบกว่างวดแล้ว สิบกว่างวดติด ตัวโซนเข้าทุกงวด มางวดต่อไปนี่จะเป็นยังไงเพื่อนอ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูหลักร้อยสองสูตรนี้อีกทีหนึ่งนะเพื่อนนะ <coughs> หลักร้อยสองสูตรนั้นเพื่อนนะเขียนสูตรนี้เขียนเฉพาะช่วงปีใหม่มานะเพื่อนนะ ดูเฉพาะช่วงปีใหม่มาก็สิบกว่างวด ดูตัวชนก่อนนะเพื่อน ดูตัวชนก่อน ตัวชนให้ดูสูตรนั้นไปเลยเพราะผมไม่ได้เขียนผลออกตัวชนนั้นเพื่อนนะ ให้ดูสูตรสูตรสูตรที่สองนี้ไปเลย ว่าผมไม่ได้เขียนผลออกใส่ผมเขียนเฉพาะ นี่อย่างเดียวแล้วก็จะไม่นี่กัน <coughs> ลงหน่อยหนึ่ง ดูตัวชนกับสูตร สูตรฝั่งขวามือไปนานเพื่อนนะ อันนี้สูตรสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือนั้นเพื่อนนะอันนี้คือผลออกอันนี้ตัวชน อ่าแล้วที่นี่มาดู มาดูงวดงวดแรก หลังปีใหม่นั้นเพื่อนนะ นี่คือตัวชน ส่วนห้าตัวหลักร้อยมาตรงหนึ่งตัว งวดถัดมา ส่วนห้าตัวหลักร้อยมาหนึ่งตัว ส่วนห้าตัวหลักร้อยมาหนึ่งตัว งวดถัดมา ส่วนอีกห้าตัว ได้หลักร้อยหนึ่งตัวเลขหก งวดถัดมา ได้เลขหกอีก ห้าตัวตัวชน ได้หลักร้อยหนึ่งตัว งวดถัดมา ชนห้าตัวได้หลักร้อยหนึ่งตัวเลขสี่ งวดถัดมา ชนห้าตัวเหมือนเดิม ได้หลักร้อยห้า งวดถัดมาชนสี่ตัว ชนสี่ตัวได้หลักร้อย หนึ่ง งวดถัดมาตัวชน ตัวชนได้ห้าตัวได้หลักร้อยมาหนึ่งตัวหก งวดถัดมา ชนห้าตัว ได้หลักร้อยห้า งวดถัดมา ชนห้าตัว ชนห้าตัว ได้หลักร้อยห้า งวดถัดมา ชนหกตัวอันนี้ล้ำหน้าเขา ล้ำหน้าเขาชนไปหกตัว ได้หลักร้อยมาหนึ่งตัว งวดที่ผ่านมา ชนห้าตัว ชนห้าตัวได้หลักร้อยมาหนึ่งตัวได้หลักหน่วยมาด้วย หลักสิบมามาด้วย งวด ต่อไปนั้นเพื่อนนะนี่คือตัวชน นี่ตัวชน ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ได้เจ็ดตัวไหนจะเป็นหลักร้อยเพื่อน หลักร้อยนั้นเพื่อนนะคือนี่คือตัวชนเอาดินสอเขียนไว้ว่าจะถ่ายให้ ในกลุ่มไป ถ้าเอาสูตรนี้ถ่ายออกไปนั้นเพื่อนนะหลักร้อยผมเหลือตัวเดียว หลักร้อยผมเหลือตัวเดียว หลักหลักร้อยสูตร ใน สูตรที่ว่าแต้มสามตะบนสูตรที่ผมวงยี่เขียวเพื่อน เอามาตัด ก็เหลือตัวเดียว อ่ะ ลองดูนั่นเพื่อนนะลองดู ผมได้หลักร้อยเหลือตัวเดียวนั้นเพื่อนนะแต่เพื่อนก็ถ้าอยู่นี่ก็จะเหลือสี่ตัว เพื่อนเอาไปชนกันหลายสูตรนั้นเพื่อนนะหลายๆคลิปของเรา ผมจับชนกันเสร็จแล้วมันเหลือตัวเดียว ใครคิดว่าเอาไปจับชนกันแล้วมันได้ยังไงงงยังไงโทรมาถามนั้นเพื่อนนะ โทรมาถาม ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะหลักร้อยชุดเดียวหลักสิบชุดเดียว เลขเด่น หลักหน่วย เด่นสิบหน่วยของเราจับได้ชุดเดียวผมกางไว้สิบกว่าสูตรยี่สิบสูตรผมกางไว้เพื่อนผมเขียนสามตัวบนไว้ อ่าผมเขียนสามตัวบนไว้เสร็จแล้วที่นี่ผมเอาเลขเด่นมา มายืนทั้งหมดทุกมุมแล้วยิงลงมา ยิงมาให้มันเข้าในชุดเดียวกันหมดเลยนั่นเพื่อนนะคือจะเข้าสามตัวบนชุดเดียว ทุกสูตรจะเข้า เข้าให้หมดทุกสูตรเข้าเลขสามตัวบนเราเข้าหมดทุกทุกทุกสูตรนั่นเพื่อนนะผมได้ชุดเดียว งวดนี้ งวดนี้ผมได้ชุดเดียวเพื่อน ผมเขียนหลายสูตรเออเขียนไอ้ หลายตัวอยู่เพื่อนแต่ นี่ผมมาเลขเด่นมามาวางไว้ อย่างที่คลิปที่ผ่านมา ใบอยู่นี่ อืมนี่เพื่อนนี่ ผมเขียนอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ยเลขเด่นผมแต่ละสูตรสี่ห้าสูตรสี่ห้าตัวสี่ห้าตัวสิบกว่าสูตรนั่นเพื่อนเป็นเลขเด่นที่ไม่ปักหลักนั่นเพื่อนนะ เด่นสิบหน่วย เด่นสิบหน่วยอ่าเด่นสิบหน่วยมีสองสูตรยาวๆของเราแล้วก็เด่นบน เด่นบนยาวๆของเราที่ไม่เคยผิดผมก็ เอาสามตัวบนมาตั้งไว้ผมยิงลงมาเลยเพื่อนยิงลงมาแต่ละสูตรยิงลงมายิงลงมายิงลงมามันได้ชุดเดียวนั่นเพื่อนนะมันได้ชุดเดียวงวดนี้ผมทำได้ชุดเดียวไม่รู้จะมาไม่มานั่นเพื่อนนะงวดนี้ ผมทำให้ได้ชุดเดียวเพื่อนผมมาจับ พอมาเขียนออกมาเสร็จแล้วผมมาจับได้ ร้อยสิบร้อยหน่วย อ่าเลข เลขสามตัวบนผมได้ทั้งหมดประมาณประมาณเกือบสิบชุดนั่นเพื่อนประมาณสิบชุดต้นๆเกียนนี้แหละนี่ผมมาจับ เอาร้อยสิบมาจับเอาร้อยหน่วยมาจับเอาร้อยหน่วยจับจับเสร็จแล้วตัวไหนที่มันไม่ไม่เข้าร้อยสิบร้อยหน่วยผมก็ เอาดินสอ ดินสอหายไปไหน ดินสอหายไปไหน กินยังเขียนอยู่เลย อ่ะ เอาดินสอ นี่ไว้นานเพื่อนนะ ผมก็ เอามาติ๊กไว้สมมติว่า สมมติว่าชุดนี้นะเพื่อนนะไม่เข้าร้อยสิบอันนี้คือหลักร้อยนี้คือหลักหลักสิบอย่างเงี้ยผมก็มาติ๊กออกไว้ว่าเอออันนี้ไม่ครบสามไม่ครบร้อยสิบอันนี้ไม่ครบร้อยหน่วยผมก็มาติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออก ไม่ได้จับว่าเลขชนมาอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะผมไม่ได้จับว่าเลขหลักร้อยชน หลักสิบชนเอออย่างนั้นมันไม่ใช่เพื่อน แล้วทีนี้พอไปจับโดย เลขสองตัวบนเสร็จแล้วผมไปดูหลักร้อย เลขชุดที่จะมาด้วยกันกับหลักร้อยกับสูตรหลักร้อยเรามันมันมันใช่ไหม หลักร้อยชนบางทีมันไม่มานะเพื่อนนะต้องไปดูว่าได้ได้หลักสิบหลักหน่วยเสร็จแล้วหลักร้อยจะเป็นตัวนี้ไหมเราก็ต้องไปดูอย่างนั้นอีกทีเพื่อนไม่ใช่ไปเอาสูตรชนแล้วมาชนแล้วมา ซื้อจนหัวดำจนหัวงอกแล้วเพื่อน ผมก็เหมือนกันนะเพื่อนก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้วแต่ก่อนมันก็ สีดำก็เริ่มเป็นสีขาวแล้วเพื่อน ว่าแล้วผมมันไม่ดีนะเพื่อนนะ ผมไม่ดีมันก็ต้องเปลี่ยนสีมันไม่เหมือนอันนี้ อ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนนั่นเพื่อนนะ คนไหนอยากได้ชุดเดียวผมทำให้ได้ชุดเดียวนั่นเพื่อนนะ จะมาไหมเลขสิบกว่าสูตรเนี่ยผมยิงผมเอาไว้นี่ ผมกางไว้เลยเพื่อนนี่ผมเขียนไว้นี่สิบกว่าสูตรเนี่ยสิบกว่าสูตรเขียนแบบเนี้ยอ่าเลขสี่ตัวห้าตัวเด่นสิบหน่วยเด่นสิบหน่วย อ่าเด่นมาได้ทุกหลักอย่างเงี้ยสูตรคงกระพันของเราอ่าผมเอามายิงใส่ยิงใส่ยิงใส่ลงจุดเดียวทุกจุดมันลงมาได้ได้ชุดเดียวอย่างเงี้ยเพื่อนมันต้องเข้าหมดทุกสูตรเลขสามตัวบน อ่าสูตรเราไม่เคยผิดอย่างเงี้ยเพื่อน เราได้ชุดเดียวอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามหวยไทยเขียนมือครับสวัสดีครับ